สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 21 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ วิเคราะห์ 4 ประเด็นสำคัญศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่เชลซีชนะสเปอร์ไป 3-0 นัดเมื่อวันก่อนนี้ โดยงานนี้การแข่งขันฟุตบอลภารกิจนะฮะนัดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคู่ระหว่างเชลซีปะทะกับทางท็อตแนมฮอทสเปอร์ผลการแข่งขัน งานนี้เชลซีชนะไป 3-0 ที่สนามท็อตแนมฮอทสเปอร์สเตเดียมในครั้งนี้ โดยเรามาดูกันดีกว่าว่าประเด็นร้อนที่ว่านั้นมีอะไรกันบ้าง เริ่มจาก 1 กันก่อนกันแล้วกัน สเปอร์ไม่อาจจะฉวยโอกาสครึ่งแรกเอาไว้ได้ พลพรรคไก่เดือทองเป็นฝ่ายออกสตาร์ทในเกมที่ทางท็อตแนมฮอทสเปอร์ ได้เหนือกว่าโดยเฉพาะในช่วง 45 นาทีแรก โมเมนตัมตกไปอยู่ในฝั่งของพวกเขา เมื่อสามารถสร้างโอกาสในการจบสกอร์ได้อย่างถนัด นี่ว่าทัพสิงห์บลูจากการครองเกมที่แดนกลางได้เหนือกว่าเล็กน้อยทว่าเจ้าถิ่นกลับยิงตรงกรอบเพียงแค่1ครั้งจากโอกาสทั้งหมด 6 ครั้ง ภายในช่วงแค่ 15 นาที หรือว่าเชลซี 0จากทั้งหมด 6 ครั้งโอกาสในการยิง กระทั่งมาของโทมัสทูเคิลสามารถกำราบการตั้งเกมของนูโน่ซันโตได้อย่างราบคาบในครึ่งหลัง 2. คองเต้ทีเด็ดเปลี่ยนเกม โดยทางทูเคิลขยับมาแก้เกมตั้งแต่จบพักครึ่งด้วยการถอดเมสันเมาท์ออกจากสนาม พร้อมส่งเอ็งกรกองเต้ลงทำหน้าที่แทน ปรับรูปแบบการยืนตำแหน่ง 3-4-2-1 ในครึ่งแรกสู่ 3-5-2 ในครึ่งหลัง โดยแดนกลางของทางสิงห์คลับเชลซีนั้น มีกองเต้ มาติโอโควาซิส และก็จอร์จินโญ่ประสานงานร่วมกันทำให้พวกเขาสามารถครองเกมที่กลางสนามได้เหนือกว่าเจ้าถิ่นอย่างเห็นชัดเจน กระทั่งกองเต้ก็ยังสามารถใส่สกอร์พังประตูจากลูกยิงไกลได้สำเร็จในครั้งนี้ จะมาข้อที่ 3 ตัวสำรองสเปอร์ไม่อาจเปลี่ยนเกมได้ ดาวใหญ่ชาวโปรตุเกสของทัพลิลลี่ไว้นะฮะขยับเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นในช่วงนาทีที่ 62 เมื่อทีมตกเป็นฝ่ายตามหลังไป 2-0 เข้าไปเป็นที่เรียบร้อย โดยทางโอลิเวอร์สคริปเนี่ยกระทั่งไบรอันคิวถูกส่งลงมาแทนที่ตองกีเอ็มเนเบเร่และก็ทางจิโอวานนี่โลเซโรแต่ทั้งสองคนนั้นไม่อาจเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมของเกมได้เลยมานิดเดียว และก็ย่ำแย่ถึงขนาดแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยนะ และสุดท้ายข้อที่ 4 นะฮะ สิงห์บลูทะยานจ่าฝูงในครั้งนี้ โดยผลจากชนะของเชลซีในเกมนี้ทำให้พวกเขานั้นทะยานขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงบนตารางคะแนนธุรกิจด้วยการมีทั้งหมด 13 แต้มหลังผ่านเกมการแข่งขัน 5 นัดโดยแบ่งเป็นชนะ 4 เสมอ 1 และยังไร้พ่ายอีกนะ โดยพวกเขามีแต้มเท่ากับทาง Liverpool และก็แมนยู 13 คะแนนโดยเกมถัดไปของลูกทีมทูเคิลนั้นจะทำศึกบิ๊กแมตช์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ เอทิฮัด สเตเดียมในวันเสาร์ที่ 15 กันยายนที่ถึงนี้ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ 4 ประเด็นร้อนหลังเกมในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ทางเชลซีนั้นสามารถเอาชนะสเปอร์ไปได้ 3-0 ในเกมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทูเคิลเชิดชูกองเต้คีย์แมนสำคัญพาเชลซีบุกเช็คบิลสเปอร์โดยกุนซือสิงห์อวยแหลกเมื่อทางเอ็งโกโลกองเต้หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแม้จะมีเวลาโชว์ฟอร์มเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้นในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ณเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยงานนี้ความเคลื่อนไหวหลังเกมในศึกฟุตบอลอังกฤษในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นผลปรากฏว่าสิงห์บลูเชลซีเป็นฝ่ายบุกไปเช็คบิลไก่เดือทองท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ได้ถึงถิ่น 3-0 จากผลงานของเตียโกซิลวา เอ็นโกโลกองเต้และอันโตนิโอ เบรดิเกอร์คนละประตูหลังจบเกมโทมัส ทูเคิลนายใหญ่ของทีมเชลซีได้ออกมายกย่องเชิดชูผลงานของกองเต้มาว่าเป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถบุกมาเอาชนะคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนไปแบบขาดลอยโดยถึงแม้จะได้ลงพื้นที่แทนที่เมสันเมาท์ในครึ่งหลังแต่กลับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าถ้าคุณมีผู้เล่นชั้นนำอย่างทางเอ็นโกโลกองเต้อยู่ในทีมแสดงว่าคุณนั้นกำลังมีทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังมองหาเพราะเขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่คุณต้องการในตำแหน่งมิดฟิลด์ผมเห็นแบบนั้นทุกวันในการฝึกซ้อมมันยากที่จะเชื่อนะว่าเขาเจ๋งแค่ไหนและเขามีสไตล์ที่ไม่เหมือนใครในโลกใบนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรถึงเขาดีเพราะเอ็นโกโลกองเต้เขาวิเศษเป็นอย่างมากถ้าคุณมีนักเตะอย่างเขาอยู่ในม้านั่งสำรองและต้องการจะเปลี่ยนเกมเขาคือตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วเพราะเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวรวมถึงสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมได้ ซึ่งจากชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทางเชลซีขึ้นไปรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของทางภารกิจหลังผ่านไปแล้ว 5 นัดแรกนะฮะของฤดูกาลโดยถึงแม้จะมี 13 คะแนนเท่ากับทาง Liverpool และแมนยูแต่ผลต่างประตูได้เสียนั้นดีกว่าเยอะเลยนะ เป็นว่างานนี้อยู่ข้างบนช่างหนาวซะเหลือเกินเชลซีของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อันลีแจ้งข้อผิดพลาดสเปอร์พ่ายเชลซีแม้ครึ่งแรกจะเล่นดีกว่าก็ตามที โดยทางเดเลอันลีห้องเครื่องท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมาเปิดเผยข้อผิดพลาดของทีมในเกมเปิดบ้านพ่ายเชลซีคู่ปรับร่วมเมืองไป 0-3 ทั้งที่ครึ่งแรกนั้นเล่นดีกว่าตั้งเยอะเลย โดยทางเดเลอันลีนะฮะกองกลางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมดังแห่งศึกฟุตบอลอังกฤษออกมาเปิดเผยข้อผิดพลาดของทีมในเกมเปิดบ้านพ่ายสิงห์ครามเชลซีคู่ปรับร่วมเมืองไป 0-3 ในเกมลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งที่ครึ่งแรกนั้นเล่นดีกว่าด้วยซ้ำไป โดยเกมนี้ผู้มาเยือนสิงห์ครามเชลซีนั้นได้ 3 ประตูในครึ่งหลังจากทางเตียโกซิวา เอ็งโกโรกองเต้และอันโตนิโอเบรดิเกอร์ของเกมการแข่งขันทำให้เก็บ 3 คะแนนสำคัญมีเพิ่มเป็นทั้งหมด 13 แต้มจากการลงสนาม 5 นัดเท่ากับ 2 ทีมกลุ่มผู้นำอย่างทางหงส์แดง Liverpool และก็ปีศาจแดงแมนยูนั่นเอง โดยล่าสุดทางเดเลอัลลีได้ออกมากล่าวมาว่าการเจอกับพวกเขามันคือเกมที่ยากนะครึ่งแรกนั้นเราเล่นกันได้ดีแต่เรานั้นกลับจบสกอร์กันไม่ได้ไม่ดีเองเมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเราก็เสียประตูไปจากข้อผิดพลาดของเราและผมเองก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบในจังหวะนี้ ถ้ามันไม่เป็นแบบนี้เกมมันอาจจะออกไปอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับว่าในเมื่อครึ่งแรกนั้นเราทำประตูใส่พวกเขาไม่ได้นั่นทำให้ครึ่งหลังเราจึงถูกพวกเขาลงโทษแต่บอกตามตรงนะผมไม่คิดว่าสกอร์มันจะออกเป็นแบบนี้มันไม่ค่อยแฟร์กับเรานั้นสักเท่าไหร่นัก เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วสเปอร์ไม่สามารถหยุดยั้งความโหดร้ายของทางเชลซีได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดีครึ่งเดียวทูเคิลยังไม่พอใจฟอร์มเชลซีแม้จะบุกยำใหญ่ใส่สเปอร์ก็ตามที โดยกุนซือสิงห์บลูยังไม่พอใจฟอร์มการเล่นของทีมแม้จะบุกชนะทางไก่ทองถึงถิ่นไปก็ตามทีนะฮะ ซึ่งทางโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชของทางเชลซียอมรับมาว่ายังไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมเท่าที่ควรนักในเกมบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเฉพาะในครึ่งแรก โดยสิงห์ครามเชลซีบุกเก็บ 3 แต้มเหนือไก่ทองด้วยสกอร์ขาดลอยไป 3-0 อย่างไรก็ตามกุนซือชาวเยอรมันยอมรับแล้วว่าเขาแฮปปี้ที่เอาชนะคู่แข่งได้แต่ไม่พอใจกับฟอร์มของนักทีมนักโดยเฉพาะครึ่งแรกที่เล่นแบบขาดความดุดัน โดยเขาจะบอกว่าผมไม่มีความสุขเลยสัก 45 นาทีแรกมีบางคนโชว์ฟอร์มส่วนตัวได้ดีอย่างทางเกป้าและก็เตียโกซิวาหลายคนก็ทำไม่ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปแต่โดยรวมแล้วยังขาดความตั้งใจพลังงานและความมุ่งมั่นในตอนดวลจังหวะ 50-50 ทูเคิลคนนี้ก็ได้กล่าว ผมนั้นรู้สึกมาว่าเราต้องการเอาชนะด้วยทักษะการเล่นแต่ในดาร์บี้แมตช์แบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทักษะเสมอไปมันต้องมีความดุดันในการดวลและก็ฟอร์มที่ดีกว่านี้ในการเล่นเป็นทีมเราคุยเรื่องนี้กันชัดเจนในช่วงพักครึ่งโดยเขาได้บอกว่าครึ่งหลังคือฟอร์มการเล่นที่ดีมากเลยนะและเรานั้นสมควรชนะจากฟอร์มในครึ่งหลังมันเป็นการตอบสนองที่ดีและผมมีความสุขกับฟอร์มครึ่งหลังของเราเป็นอย่างมาก เป็นว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่านัดต่อไปเชลซีนั้นจะกลับมาโหดเหี้ยมได้อีกครั้งไหม ต้องรอลุ้นกันต่อไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซี ประจำวันที่ 21 กันยายน 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ